สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM Channel นะคะ วันนี้เรามาภาพมุมสูงภาพสวยๆของ PARADEE FARM นะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ก็เข้าปีที่หกแล้วที่เราทำเกษตรผสมผสาน นี่ค่ะ นี่ก็คือบ้านสวนของเรานะคะ บ้านสวนของเราก็มีสองหลังนะคะ มีหลังด้านหน้าที่เป็นห้องรับแขกแล้วก็ออฟฟิศ แล้วก็ด้านหลังอีกห้องอีกหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านพักของเราเองนะคะ PARADEE FARM นะคะ อยู่หมู่สอง ตำบลฟาร์ม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่คุ้มสาม คุ้มสามก็คุ้มบ้านโคกกันเตรียนะคะ PARADEE FARM นะคะ ก็ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ยี่สิบหก กิโลนะคะ จนจับพิกัดแล้วจากอำเภอเมืองมาที่ PARADEE FARM ยี่สิบหก กิโล เพื่อนๆสามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะ ใน Google Map ก็จะมีชื่อ PARADEE FARM ค่ะ ค้นพิมพ์ลงไปใน Google ก็ PARADEE FARM Google Map ก็จะโชว์ค่ะ สามารถ walk in เข้ามาได้ โทรมาก่อนนะคะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นี่ค่ะ ปีนี้ก็เข้าปีที่หกแล้ว แล้วก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มาก ปีนี้ข้าวสวยมาก เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขียวขจีเลย เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์หนึ่งศูนย์ห้านะคะ ในบริเวณรอบฟาร์มของเรานะคะ เราก็ปลูกไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจ สมุนไพร ไม้ผล ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ ปลูกผสมผสานกันในบริเวณถนนที่เราทำรอบสวนเนี่ยค่ะ ถนนทั้งหมดก็จะมีสามเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านทิศเหนือตรงกลาง แล้วก็ด้านทิศใต้ แล้วก็มีเส้นผ่าตรงกลางด้วย แล้วก็มีบ่อปลาค่ะ บ่อปลาของเราทั้งหมดมีแปดบ่อ บ่อใหญ่สองบ่อ แล้วก็บ่อเล็กหกบ่อ บ่อใหญ่ก็จะได้งบสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ขุดบ่อเราสมทบ สองพันห้าร้อย บาท เราก็ได้บ่อหนึ่งไร่มานะคะ แล้วก็บ่อใหญ่ที่เราขุดเอามาถมหน้าบ้าน นี่ค่ะ ที่เราสร้างบ้านสวนค่ะ แล้วก็ได้งบสนับสนุนจากกรมพลังงานนะคะ กระทรวงพลังงาน นี่ค่ะ โครงการอนุรักษ์พลังงาน สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะ สองพันห้าร้อย วัตต์ในฟาร์มนะคะ เป็นโครงการดีค่ะ โครงการฟรีสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจโครงการนี้ก็สามารถทักถาม PARADEE FARM ได้ นี่ค่ะ PARADEE FARM ก็ชอบค่ะ ชอบมาก ชอบปลูกต้นไม้ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นคลอง คลองบริเวณรอบฟาร์มของเราไหมเราขุดคลองรอบ เราเลี้ยงปลาในนาข้าวค่ะ เราเลี้ยงปลาในสระปีนี้ฝนตกดีมาก ฝนชุ่มฉ่ำน้ำจะล้นบ่อแล้วค่ะ เดี๋ยวปลาก็หนีไปเที่ยวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็หนีไปเที่ยวแล้วก็หนีกลับมาคืนนะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบฟาร์มของเรา เอ่อ ตรงนี้นะคะ ชาวบ้านก็จะปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ มีกขสิบห้ากับ หนึ่งศูนย์ห้า สุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นความภาคภูมิใจมากเลยในการทำฟาร์ม ชอบมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ด้วยนะคะ ที่ธกสเป็นพี่เลี้ยงค่ะ นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ทุกต้นเราสามารถเอามาใช้เป็น เอ่อ ทรัพย์ในการค้ำประกันเงินกู้ได้ นี่ค่ะ PARADEE FARM ก็ค่อยๆทำค่ะ ไม่ได้ว่าทำทีเดียวพรึบเลยนะคะ ค่อยๆทำเหมือนว่าปีนี้ล้อมรั้ว ปีถัดไปปลูกต้นไม้ ปีถัดไปขุดคลอง ปีต่อไปก็ขุดสระ อย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆทำ ไม่ได้ทำทีเดียวพรึบเดียวเลยนะคะ ค่อยๆทำ บ้านสวนของเราเหมือนกันก็ค่อยๆทำค่ะ ทำทีละนิด ทีละน้อย ทีละสเต็ปนะคะ ไม่ได้ทำทีเดียวพรึบเดียว นี่ค่ะ อากาศดีมากค่ะ ฝนตกชุ่มฉ่ำ วันนี้ฝนไม่ตก ธรรมดาตกทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืน ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถนนตรงกลางของเรานะคะ ก็ถนนเราปั้นถนนกว้าง ห้า เมตร ตอนนี้ถนนของเรารู้สึกมันแคบลงเหลือแค่ประมาณ สาม เมตร แต่รถก็ยังวิ่งได้ขับเข้าไปในสวนได้ พืชข้างล่างที่เราปลูกนะคะ ก็จะเป็นกระเจียวกระชาย นี่ค่ะ ส่วนด้านข้างของถนนที่เราปั้นนะคะ เราก็ปลูกไม้เศรษฐกิจ ไม้ผล ไม้ป่า สมุนไพร ที่เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้อะไรที่เราชอบเราก็เอามาปลูก ปลูกสองข้างทางเนี่ยค่ะ ปลูกผสมผสาน ตัวไหนรอดก็เอา ไอ้ตัวไหนไม่รอดก็ไม่เอาค่ะ มีมะฮอกกานีด้วยค่ะ ส่วนไผ่นะคะ เราก็ปลูกไผ่หลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซางหม่น กิมซุง ไผ่ตรงลืมแล้ง ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่เลี้ยง นี่ค่ะ เราปลูกไผ่หลายชนิดอยู่ผสมผสานในฟาร์มของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ได้อุโมงค์ต้นไม้แล้ว อุโมงค์ต้นไม้ของเราสวยมาก นี่ค่ะ พอต้นไม้มันโตมันชิดกัน ด้านล่างก็ถนนก็จะไม่ค่อยมีหญ้านะคะ แล้วก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ต้นไม้สองข้างทางปกคลุม ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากๆ นี่ค่ะ เขียวขจีเลย บ้านสวน PARADEE FARM ยินดีต้อนรับนะคะ แต่ต้องโทรมาก่อนนะคะ เผื่อเราไม่อยู่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็อยู่คุ้มสามนะคะ คุ้มสามหมู่สองตำบลราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำฟาร์มหรือเข้าเริ่มทำฟาร์มใหม่ๆ ก็ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำก็ศึกษาเดี๋ยวนี้มีความรู้เยอะแยะเลยค่ะ ที่ใน YouTube ในเพจ Facebook มีเยอะแยะเลยค่ะ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำทีละนิดวันละนิดวันละหน่อย ค่อยๆก้าวทีละทีละนิดค่ะ PARADEE FARM ก็ค่อยๆทำไม่ได้ทำทีเดียว นี่ค่ะ คลองของเรานะปลาเยอะมากค่ะ เวลาสูบทีหนึ่งนะ โอ้ยปลาเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้ข้าวเราสวยมาก นี่ค่ะ เราทำเป็นนาแค่สองแปลงนะคะ ในฟาร์ม พื้นที่ตรงนี้ก็เนื้อที่ สิบห้า ไร่นะคะ นี่ค่ะ เราทำแค่นาสองแปลง เราเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วย แล้วช่วงนี้นะคะ พยุงค่ะ พยุงออกผลเยอะแยะเลย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็มาเก็บเอาฟรีนะคะค่ะฟาร์มก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง PARADEE FARM ค่ะ PARADEE FARM ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ PARADEE FARM ด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง Take care นี่ค่ะ บ๊ายบาย see you.